สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคลิปที่ห้าหกของวันนะคะ บรรยากาศก่อนสิซ้อมเต้นมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะคะ แต่ว่าคลิปนี้น่าสิต้องถ่าเวลาลงประมาณเกือบหกโมงหนึ่งทุ่มพุ่นนะคะ เพราะว่าหนูยังมีคลิปอีกสองสามคลิปที่ยังไม่ลงนะคะ ออกมาจากห้องน้ำแล้วพี่น้องค่ะ ก็มาเจอกับพ่อแหลม <laughs> นั่ง นั่งจิ้มแขวอยู่นะคะพ่อมานั่งจิ้มแขวอย่างอยู่นี้
เอาหัวแต่แรก
<laughs> การส่งมอบพ่อมันอั่นพักอยู่นี่บ่ค่ะ
มาได้ใกล้ๆล่ะ ฮะ
พ่อเดี๋ยวเบิ่งหยังนี่
จะได้วางซะ
ว่ากล้องอยู่นี่แต่ว่าพ่อเดี๋ยวเบิ่งคุณแสดงว่าพ่อเดี๋ยวเบิ่งหน้าหนู
เออ
เออ อันนี้ถ่ายปุ๊บก็มี <laughs> ก็มีการดูดโชว์เลย
พอแล้วไม่ยังพอ
โอ้ยพี่น้องค่ะ
พอถือบ้างเนี่ยพอ
อืม
ถือบ้างนะโอ้มันคือกันกับยูฟ้ายาหมองนะพอ
โอ้ย
อีหักว่าแล้วที่ทางสูบยาเลยไหม
วันเกิดได้หรอเมื่อวาน
ฮะ
โอ้
วันเกิดพ่อป่ะ
อันที่หา
หมู่บ้านนี่ป่ะ
หาสิงหาได้หรอ
โอ้ยหาจริงหาวันเกิดพ่อ
อ๋อ
บา Happy birthday to you you
ลองนี่บอก ลอง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอแล้วอันนี้อยู่
อยู่ดีไม่แห้งกว่าโอ้ย
พอเนี่ย
เนี่ยไอ้สิมีหยังให้
จักปีแล้วค่ะพ่อเก้าสิบสองบอก
มันมันจะกินได้บ่
เอ้ายังหน่อยอะให้ปลาแดกเลย
พ่อจักปีแล้วค่ะ
ฮะ
พ่อจักปีแล้ว ก็
หกลงไทายแล้ว
หกลงท้ายหก
หกปี
เอา <laughs> กล้อง
อิหยังก็
น้องน้องสิมา
น้อง น้องไอ้น้องแก้มบ่
คะ โอ้ยพ่อหนูทายมาจนว่าน้องแก้มว่าสั่น
น้องหยังก่อนนี่
เมื่อนั้นหนูเอาบักลำไยให้พ่อหนูซื้อหยัง
ชัก
เออ <laughs> พ่อหนูบอกพ่อตั้งบักหลายรอบหนูซื้อผึ้งค่ะ
บ่แม่นน้องแก้มน้องแก้ม น้องแก้มน้อยกว่านี้เนาะผู้น้อยกว่านี้
น้อยก็นี่หมายหมายความว่าหยังพ่อจอยบ่
อายุอ่อนกว่านี้
อืม
น้องแก้มนะ อันนี้เท่าไหร่
แมนค่ะน้องแก้มอายุหน่อยกว่าหนู
สิบแปดแล้วบ่นี่
หนู หนูยี่สิบหกแล้วค่ะ
ฮะ
ยี่สิบหกแล้ว <laughs> อีหลีหนูบ่ได้ขีดตัวสิบแปดว่าสั่นพ่อว่า
บ้านอยู่ไส
หนูบ้านเกิดอยู่ชัยภูมิค่ะ
มากับแฟนบ่
แต่ บอแต่มาผู้เดียวตอนน้องพ่อสิมาหยังกับแฟน
เป็นอิหยัง เป็นผู้สาวบ่เพิ่งผู้สาว
เป็นผู้สาวค่ะ
ยี่หกปีแล้ว
แม่นค่ะ
เอ่ออันบ่ทันได้ผัวอยู่
บ่ <laughs> ไผสิมาเอาเนาะพ่อก็ยังว่าจบครูมาเป็นหมอ หนูเป็นครูมาก่อนหนู แต่ว่าหนูเลือกมาเป็นหมอ
หมอ หมอเต้น
<laughs> หมอเต้นหมอร้องหมอลำนะคะ
อ้าวว่ามันเด็กหน่อยไหม
หน้าหนูสิบแปดบ่พ่อ
เออน่าสิบแปดปี
แม่นอยู่ เอิ้นเด้ว่าเถียงนะคะ หนูยี่สิบหกปีแล้ว หนูเป็นครูสอนเด็กน้อยมาแล้วปีหนึ่งหนูก็เลยลาออกมาเป็นหมอ
ร้องก็เป็นบ่
ร้อง
ร้องเป็นอยู่บ่
ร้องเป็นอยู่ค่ะ
ร้องเพลงหยัง
หนูบ่ปีนี้บ่ทันรู้แต่ว่าปีที่แล้วหนูร้องแต่จินตหราเดะ
อืม
หนูอยู่วงสองค่ะ หนูอยู่วงสองพ่อก็เลยบ่ค่อยเห็นพ่อก็เลยบ่รู้จัก
เอ้ยหมานว่าว่างั้นปีแล้วมา
พอ พอไปได้บ่หมานดอกพ่อ พอไปได้อยู่นะคะ อันนี้พ่อพักอยู่นี่บ่ค่ะ
นี่เด้ห้องแรก
ห้องข้างล่างเลย
ข้างล่างอะ
อ๋อ
ตะกี้บ่มีผู้ใดพ่อมาอยู่ที่แรก
บัดทีนี้คนเต็มแล้ว นี่นะคะพ่อ
เดี๋ยวนี้เต็มแน่เดี๋ยวนี้
พักอยู่ข้างล่าง ปีนี้พ่อก็ยังไปกับวงหนึ่งบ่ค่ะ
สิแม่นตัว
วงหนึ่งเหมือนเดิม แต่ว่าพ่อมอดมาวงสองนำหมู่หนูแล้ว พ่อก็ต้องพ่อมอดมาวงสองนำหมู่หนูแล้วนะคะ
ฮะ
พ่อก็ต้องอยู่วงหนึ่งเหมือนเดิม นี่นะคะ บรรยากาศก่อนซ้อมพ่อแล้วก็ยินดีหลาย ลูกถ่ายคลิปพูนน่ะ แล้วพ่นไฟแล้วพี่น้องค่ะ
พ่อคือจะไป
ฮะ
พ่อคือจะไปวงสอง
พ่อคืออยากไปวงสองแท้ เอาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ พ่ออยู่นำอีหล่าล่ะดีแล้วค่ะ พ่อมอดมานี่ เดี๋ยววงหนึ่งสิขาดสีสัน พ่อเว้าอีหลีบ่นี่อยากมาวงสอง
นี่ว่าไว้ดีนั่นแหล้ว
<laughs> คือสิอยากมา
พ่อจะไปหาอีไอ้ลาหักแพงไหม
อ๋อ น้องฮักแพงอยู่วงสอง วงเดียวกับหนูนี่ล่ะ
เออ พ่อหักมันตัว
พ่อฮักน้อง เดี๋ยวก็ได้เห็นยามปิดวงยามบ่มีงาน
เดี๋ยวนี้ไปใช้ผู้เดียว
น้อง อั่น ไปอัดรายการบ่แม่นกลับมาแล้วบ่คะมื้อนี้วันที่เจ็ดแล้ว น่าสิมาฮอดพอดีนะคะมื้อนี้น้องก็เลยบ่ได้มาซ้อมเมื่อย
อืม
พ่อได้ไปเอาขนมปังนำเขาบ่หว่างใดน่ะ วันนี้
ขนมปังน้ำไผ่
มื้อนี้เพิ่นมี อ่า หม่ามี้เอมมี่เป็นวันเกิดเพิ่น เพิ่นเหมาเลี้ยงตั่วพ่อ รึแม่นเบิดแล้วบุ แต่หนูก็บ่ได้กิน
ผู้ใดวันเกิด วันเกิดหลวงพ่อ
พ่อเกิดไปแล้วมื้อวาน
เกิดเมื่อวานนี่
หนูถามพ่อว่าพ่ออายุเท่าใด
เลขเกตน้ำหนา
เจ็ดสิบหก
เลขหกน้ำก้น
เจ็ดสิบหกนะคะ
เออ
สัมภาษณ์คุณพ่ออ
Happy birthday to you พ่อแหลมครับสุขภาพร่างกาย
ยู่ น้องมานะมาพอดีนะคะ
นี่จะปากเป่าหลาย้
โอ ย
สมเคาะแหน่
จะว่ากันเนาะ
ที่ว่าปัดใด
จะว่ากันเนาะ
มันเขาโล่งพุ่นสิ
อุ้ยเอาจังสันนะวอเอ้ย
เออ
ตัดไปเลย
เขาว่าไปอยู่บนรับมวลอยู่เขาว่า
ตัดออก
ฮะ
เยี่ยงกับพ่อ
ไปอยู่บนรับมวลบ่
ไม่ยังกับพ่อ
ไปอยู่วงสองรับมวลบ่
มวนอยู่บ่
เขาว่ารับมวลสิ
เขาว่าซื่อๆไปเขาว่าไปยังสันละพ่อเอ้ยกันรับมือเก่าหันแหล้ว
เขาให้ฟัง เออแก้วก็ร้องแก้ว
อ่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นเศรษฐีนี่แล้วเนาะเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวอุตส่าห์ถูกสมความปากถ้าผมเป็นเศรษฐีพ่อก็จะได้อยู่น้ำสบายสบายๆแล้วให้ได้เป็นเศรษฐีเด้อ
มาสงคอบ่จักเที่ยอยู่นี่ยัง
สิสูงอยู่ให้ได้เป็นเศรษฐีก่อน
เฮียนก็ได้ไม่
เพิ่น
รถก็ได้ไม่
เพิ่น
รถได้ไป
รถอันนี้รถของพ่อรถของผมกำลังเก็บเงินอยู่พ่อลูกพี่ได้บ่ปีนี้พี่ได้บ่
ก็ได้ฝากได้หมดเลยเนาะ
สาธุ
เอ อ
โอ้ยพ่อแหลมครับ
แต่อยู่วงแรกก็ยังบ่บ่เว้นแต่มื้อเนาะมื้อละหมื่นสองหมื่นเนาะ
เนี่ย เชื่อ
แค่นี้แล้วหรอ
ยังมาทันได้แล้วครับเฮ็ดครัวต่อครัวก็เฮ็ดครัวเฮ็ดหยังต่อหาพ่อเอาพักผ่อนนะพ่อของน้ำก่อน
ค่ะ
เออบ่ไปกิน มันเกิดน้ำพอสิ
อยู่ใส่
บอดปฏิภาคไปใจบ่
นี่นะคะ วันนี้เป็นวันเกิดมามีเอมมี่สวิตนะคะ เพิ่นกับมาเหมาน้ำห้าสิบแก้วกับขนมปังห้าสิบนะคะ แต่ว่าครู่เผิงบ่ได้กินน้ำหมูดอกพี่น้องคะย้อนว่าค่าทายคลิปพี่น้องมากอะครบแล้วนะคะ เบิดแล้ว อันนี้เหมาหมดแล้วใช่ไหมคะ ที่วาเลียง เหลืออยู่ น้ำเหลือไหมคะ
เหลือค่ะเหลือทุกอย่างเลย
เหรอนึกว่าหมดแล้วเพราะว่าเดินมาเห็นแดนบอกว่าหมดแล้วไม่ทัน ก็เลยบอ survey มา
ปี้ค่ะเบิร์ดแล้ว
หมายถึงของฟรีค่ะ <laughs> ที่ถามหมายถึงของฟรีค่ะ
ของฟรีหมดแล้วค่ะเหลือแค่ของซื้อค่ะ
หมดแล้วนะค่ะ อืมได้แต่ของซื้อเพราะว่าครูเพิ่งมาไม่ทันนะคะ มัวแต่ถ่ายคลิป ก็เข้าใจว่าของฟรีเด้ที่ถาม <laughs> เดี๋ยวสีมาอุดหนุนนะคะ เพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้กินน้ำหวานเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ โอ้ เพิ่นผู้นี้ก็ขยันหลายพุ่นเพิ่นสิได้พาดลำเพิ่นให้ใดบุพี่น้องคะมียกขายกไหล่โอ้เอ๊ะแปะ
ห้าหก เจ็ด แปด
โอ้
หนึ่งสองสาม
จะ เอ๊ะเอ๊ะ
ห้าหกเจ็ดแปดออกลำสิงมาที่
คือได้ซ้อมสิได้ลำเพลินแม่นบ่ปีนี้ เขาก็ยังของแชมป์เจ้าพ่อลำเพลินน้อยผู้เฒ่าน้อย
แต่ว่า แต่ว่าเบึงก่อน อาจสคริปต์อาจจะมีเปลี่ยน
อาจจะมีปรับเปลี่ยนเห็นเพิ่นไปฝึกซ้อมน้ำพอนั่นพี่น้องคะยกขายกไหล่เยอะเยะเยอะรอติดตามน้องก้องด้วยนะคะ
แมน
ปีนี้ว่าจะมาในบทบาทผีบ้า
ติดตามด้วย อันนี้ก็เปลี่ยนเด้
เป็นนางเอกค่ะ ปีนี้เป็นนางเอกบอ
เป็นแม่แม่พญาครับครูกับผมท่านว่าแบบไอ้พอพญาบ่มา ผมกับผู้เพิงผู้เพิงกับผมนี่สิเป็นเปลี่ยนพอพญาแม่พญา
ใครว่า
ฮะว่าเองอะนะ
อืมเฮาเฮาต้องซ้อมก่อนไปแม่นบ่
ว่าเองว่าเอง แมนแมน
เพื่อแม่ลุงล่าสินะปานั่นล่า
แมน
โอเค
เจ้าก็ต้องแบบว่าแบบใส่พวกแบบเทศแบบมันมันมันแบบหยับไอ้นี่ไหม
หนาย่น
เอ้น้ำมันน้ำมันย่นย่นไหม
แสดงว่าโตแทบแบบว่า มันยังสาวยังเต็งตึงเกินไปแม่นบ่
ฮะ กะบ่บ่ก็ได้จังสี่ก็ได้
อ๋อ
บ่ต้องยุ่นก็ได้จังจังดีก็ก็ได้ครับบ่บ่ต้องลงทุนซ้ำนี่ก็ได้ล่ะครับแม่พญา
บ่ต้องเลยเว้าแล้วเมื่อกี้ จั่งซั้นสิได้ไปซ้อมบทนะคะ
ซ้อมเลย
สิได้ไปซ้อมเจ็บตรงนู้นเจ็บตรงนี้อย่างสินะ
โอ้ยเฮงมากแล้วสอนเอง
รอติดตามนะคะ พี่น้องค่ะ วงสองเรามีแต่ความสนุกสนานเฮฮานะคะ เดี๋ยวน้องพึ่งขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สิไป survey เบิงห้องน้องแก้มแป๊บหนึ่งค่ะ